สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผมบ่าวเฒ่าพามาตามตองวดครับแนวทางของปู่ฝันแม่นเด้อครับผมงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับว่าปู่ครับ จะให้แนวทางตัวใดพี่น้องเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เด้อครับถ้าชอบจังตาม ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ แนวทางมีเขามีหลุดครับถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจเด้อกระจังตามครับผมครับถ้าบ่ชอบครับกับพานพี่น้องครับเอาไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่าปู่ฝันแม่นปู่เพิ่นฝันต่องวดหรือยังครับงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับ
โอ้ รู้สึกว่า เขาทั้งสองงวดเลยทั้งความฝันทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งสูตรทั้งความฝันมันมาปู
อันนี้ เออแต่อันนี้งวดที่สามมันสิเป็นยังไง
อ่าครับ
ค่ะ
งวดที่สามเออ งวดที่สาม
ครับ
อืม อาจจะว่าปู
ฝันมายัง
สร้างสองตัว
ครับปู
ฝันเมื่อวันที่สามออกมาสามคำละ
ครับ
ปูไปใช้งานเขาอยู่เลิก เขาคาถาวิชาอยู่คนอยู่ วัดหมองปูเคยสร้างอยู่บ้านหนองกรุงช่องดาวนะ
ครับ
พี่น้องตายก็เลย ขึ้นสามไม้สามคำก็เลยเขาวิชาเราเมืองสมบูรณ์ ก็ฝันดีเลยสร้างสองตัวจะสร้างบ่
ค่ะหัวใจอยู่ค่ะสร้าง
สร้างมีง่วงหัวไหน
แม่นค่ะ
ครับปู
มีง่วงมีหู
อ่ามี
อุ้ยค่ะ
เออ
หูมีตาหางยาวครับปู
เออนั่น นะ สร้างมันธรรมดาเลย
ค่ะ
ครับ
สร้างสองตัวลงกินน้ำ
ค่ะ
สร้างสองตัวลงกินน้ำ มองเห็นเป็นตัวเดียวสร้างมันบังกันนะนะ
ครับ
ค่ะ
สร้างมันบังกัน
อืม
ตีว่าจะไงนี่
สร้าง
สร้างตีว่าจะไงสร้างสองตัวลงกินน้ำ
ก็สิว่าเจ็ดเจ็ดบ่ค่ะสร้าง
เจ้านี่ตีเป็นเจ็ด
สร้างผมว่าสร้างเป็นเก้าสองโตเก้าสอง
นั่นนะคอย คอยก็ว่าเก้าสองสองเก้า
ครับปู
กับอัน มองเห็นเป็นตัวเดียวเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ได้สร้างมันบังกันเด้
ผม คือมันบังกันผมว่าจะเป็น
มันบังกันมันลงกินน้ำ
หนึ่งเก้าสองครับปู
เออหนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสองครับ
อันทุกเจ้าคือประจดสัน
อ่า
ค่ะ
หนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งสองเก้า
อ่าครับปู ครับ
เออแล้วมัน
อันนี้คือ คือตีจากความฝันของปูนะปู
เอออันนี้เขาเขาตีเป็นความฝันของข่อย
ครับปู
แต่ข่อยฝันตีเป็นสี่
อ่า
แต่บางคนเขาตีเป็นเจ็ดตัว
แม่นว่าปูและปู
ค่ะ บางคนถือว่าเก่าโอ้สร้างเป็นเจ็ดค่ะ
บางคน บางคนเขาตีเป็นเจ็ดสองสองเจ็ดแต่ข่อยบ่ตีไปแบบนั้น
ครับปูตีเป็นเก้า
ต่อตีเป็นสองเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้าสอง
หนึ่ง หนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้าสอง
เออ เออแล้วเวลาเวลา ตอนใกล้สิแจ้ง
ครับปู
ฝันว่า ขึ้นเดียวกันนะขึ้นเนี่ย
ครับ
ฝันว่า มียิ่งยางมาหาแต่งชุดงามๆใส่เสื้อขาวส่งยีนยางมาหา
ครับ
เป็นยังไงมียิ่งยางมาหา
ผู้ยิ่งก็เป็น ผู้ยิ่งจะบ่ซีบ่ปู
สี่
นั่นละมียิ่งยางผู้เดียวก็หนึ่ง
ครับ
คอยตีเป็นยางมาหาพระเจ็ดสี่หนึ่งหรือแปดสี่หนึ่ง
อ่า ครับปู
คอยตีเด้
ครับ
เจ็ดสี่หนึ่งหรือแปดสี่หนึ่ง
ครับผม
จะคอยตีแต่ว่าเวลามันออกจะมันจะออกไหน
ครับ
อ่า
อืม
เจ็ดสี่หนึ่งหรือแปดแต่มา
ครับ
มาเมื่อวันพระเมื่อวานเนี่ยแล้วมาเข้าวิสัย
ครับ
ต้านจอดแล้วก็จอดไม่ได้ลงจากจักรยานแล้วจับอยู่เนี่ยเดี๋ยวมึงเข้านะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตีเป็นยังไง บางคนตีเป็นเจ็ดสองสองเจ็ดรอสองรอแต่คอ้ยตีเป็นผู้ชายก็เป็นหาหาสองสองหา
ครับปู โอ อ่า ครับ
บางคนตีผู้ชายเป็นหกหกสองสองหกเลยนะ
ครับปู
แต่คอยตีเป็นหาสองสองหาคอยตีเลย
ครับผม
นะ
อืม
คอยตีแล้ววันนี้อันนี้ มัน วันที่อะไรนะ
วันที่สิบเจ็ดครับปู
บออันมันออกวันที่สิบเจ็ดอันนั้นอัน เดือนนั่นนะ วันที่สิบเจ็ดมกรานะนี่
กุมภา
ครับ
นี่อันเล็กล็อกคอยเนี่ย
ครับปู
วันที่สิบเจ็ดมกราคอยมันจะอันอัน ข้างบนมันออกหนึ่งห้าเก้าเนาะ
อ่า
หนึ่งห้าเก้าอันนี้ล็อกหนึ่งอันนี้ล็อกสองอันนี้ล็อกสาม
ครับ ครับ
แต่ว่าล็อกสองกับล็อกสามนี้จะเหมือนกัน
ครับผมอืม
นี่ แต่ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้เลขเหมือนกันแต่สลับที่อยู่แต่ตัวนี้ฝั่งขวามือนี่เหมือนกันเป๊ะเลยอยู่ตำแหน่งเดียวกัน
ครับ ครับปู ครับ
และส่วนนี้ ล็อกแรกนี่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นี่แบบนี้นี่มันออกเก้าสองสองเก้าเนี่ยมันออกเนาะ
อ่างวดนั้นเนาะปูเนาะ
นี่ล็อกแรกเออ
ครับ
แล้วมันออกหนึ่งห้าเก้ากับนี่ห้าเก้าเนาะมันออกเนาะ
ครับผม
นี่ ล็อกแรก
ครับ
นี่ล็อกสองกับหนึ่งห้าเก้าสามตัวเต็มๆเลยมันออกขยง
ครับ ครับผมครับ
นี่ที่สามนี่
แล้วงวดนี้เลยปู
อันนี้ เออแล้ว แล้วก็ งวดวันที่อันเท่าไรมันออกศูนย์สามเมื่อกี้
ครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ
เออหนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยอ่ะกันเนี่ยฝันว่านี่อยู่สามล้อ
ครับผม
ฝันว่านี่อยู่สามล้อเจ้าของมาตีเป็น ต่อไปเป็นงวดที่สามเฉพาะปีหกห้าเลย
ครับปู ครับผม
ค่ะ
นี่สูตรสูตรแรกนี่สูตรสองนี่สูตรที่สาม
ครับปู
เออเนี่ยแต่ว่านี่ เขาฝันว่า สร้างสองตรงนะสองเก้าเก้าสองนี่
สร้าง ครับปู ครับผม
ก็เขาเป้าอยู่เลย
แมนปู
สองเก้าเก้าสองนี่
ค่ะ
อืม
แม่นบลา
ครับ
นี่ อันส่วนที่ว่าเราฝันจักรยานผู้ชายจักรยานนะนี่ก็สองห้าห้าสอง
ครับ อืมปู
นี่ เขาล็อกอยู่แล้ว
ครับ
นี่อันนี้ล็อกที่สองอันนี้ล็อกที่สามนี่
ครับปู
นี่
จะตรงกันอยู่ล็อกที่สองกับล็อกที่สามนี่ปูหกสองแปด
เออ เอออันนี้ล็อกที่สองเนี่ยเนี่ย
หกสองแปดแต่บอแน่ได้ปูเพราะว่า
เนี่ย เนี่ย
งวดที่ผ่านมามันมาล็อกล็อกที่หนึ่งมันที่ปูศูนย์สาม
อืม นี่นะศูนย์สาม
ครับ
อันนี้
อืม
ถ้าว่าล็อกนี่ ล็อกแรกนี่จะพลาดยากอยู่เด้อ
ครับปู
พลาดยากอยู่ได้ล็อกแรกนี่
ครับ ปูล็อกแรกนี่เก้าสองกับเขาตรงกับความฝันปูเนาะครับเนาะ
คำ เออ แล้วเขาคำฝันแล้วก็เจ็ดที่หนึ่งกับเขาเลยนี่
ครับ อืมอ่าเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดที่หนึ่งฝันเห็นเห็นมียิ่งผู้หนึ่งกับเขาเนี่ย
อ่าครับปู
อ๋อค่ะ
ครับ
มันก็อันตรายอยู่เนาะ
อืม ครับผม
อันตรายนะพอดีนะทำพ่อ
ปู ละหกสองแปดนี่เลยปูล็อกนี่ไหม
อันนี้ก็ล็อกนี้อันนี้
หกหกสองแปด
นี่ก็แม่นเบิดอันนี้ล็อกนี้กับล็อกนี้มันจะคือกันแต่มันสลับหมองอยู่
โอ้ ครับปู
แต่ล็อกนี้กับล็อกนี้คือกันเป๊ะ
ตัว คือได้หนึ่งหาเก่าคืองวดวันที่สิบเจ็ด
เออบอคัน
สิบเจ็ดไอ้มกราเลยปู
คันมันลงท้ายด้วยตัวแปดมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ครับผม
มันที่ล็อกคือกันนะ
จะได้ล็อกคือกัน
คันมันลงเออถ้ามันลงท้ายด้วยแปดมันก็ล็อกคือกันนะไม่ว่าจะมันลงท้ายแบบอื่นนะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วปู
แต่ว่า นี่เฮาตีเป็นสร้างเป็นหนึ่งเป็นเก้าก็ช้างลงกินน้ำเป็นหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เป็นได้เลย
ครับ
นี่นะนี่
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เป็นได้เลยนี่
ครับ
ค่ะ
คืองวดเมื่อกี้มันยังออกศูนย์กับแปดออกนี่เลย
ครับ
ค่ะ
คืออันตำแหน่งตัวนี้ไง คือตัวนี้
ครับ
คือตัวนี้มันยังออกศูนย์กับแปดเลยสามศูนย์แปด
ครับ
วันนี้อยู่สามโล
ครับปู
มันก็แมนเมื่อเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
สามศูนย์แปดโอ้ยแมน
ปู ปูแล้วมีสรุปให้บ่ว่าปู
มีสรุปให้อยู่แต่ว่า
อ่า
คุณเจ้าบอกกระดาษมาเขียน
ครับปู
คอยมักที่สุดก็คือ
เอาครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ปูปูเน้นให้ตามนี้เนาะปูเนาะ
เออเนี่ยตาม
ครับสองหางเท่านั้นครับ เลขความฝันปูกับเลขล็อกปูด้วยครับเลขสูตรเลขสูตรงวดที่ผ่านมา
อันเลขสูตร
กับถ่ายจับ
โอ้สองงวดอะไรเขาเป๊ะๆเลย
เข้าสูตรหนึ่งศูนย์สามนะปูเนาะ
เออ
ครับผม
ศูนย์แปดกับเขาเด้
ศูนย์แปดกับเข้าครับเลขล็อก
เออ นี่ศูนย์แปดกับเขาเด้ล็อกสอ้ง
โอ ครับผม
นี่ศูนย์แปดนี่
ครับปู
นี่นี่กับเขาเลย
ครับ
นี่ศูนย์แปดกับเขาเนี่ย
อืม ครับศูนย์แปด
ศูนย์สามกับเขาเนี่ย
ศูนย์สาม
ล็อกแรกเขานี่ล็อกสองกับเขาล็อกสามกับเขาพอมันคือกันแน่นี่
ครับ เอาครับ
เออ
แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับผม
อัน
แนวทางของปูฝันแมนครับงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปูเน้น ปูย้ำให้ด้วยครับเลขความฝันกับเลขล็อกครับ เจ็ดสี่หนึ่งครับเลขล็อกของปูตรงกับความฝันครับ และกันหนึ่งเก้าสองก็เป็นเลขความฝันของปูฝันเห็นสร้างไงสองตัวแต่ว่ามันยืนบังกันปูว่ามองไปเห็นเป็นตัวเดียว
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เป็นได้
อ่า ถ้าตัดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เป็นได้ปูว่า
เขาก็ ให้เรียนสามตัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เป็นได้แต่เขาลืมจดเอา
อ่า ครับผม อ่า
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดเขาลืมจดเอา
อ่าครับตัดเอาเด้อครับท่านผู้
ค่ะ
เออ
ชมครับ
ให้ตัดเรียนสองตัวนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ตัดเรียนสองตัว
สองตัวครับปูว่าเก้าสอง
เออ
ครับปูเน้นให้ปูให้วงกลมนี่คือเก้าสองกับสี่หนึ่งครับผม
เออ
ครับติดบนล่างไว้หาสองกับตัวกันปูว่าหรือจะชอบเจ็ดสี่หนึ่งเก้ากับตัดเลนเอาเนาะปูเนาะ
เอ อ ตัดตัดเด่น
ครับตรงกับเลขล็อกตรงกับเลขความฝันของปูครับผม
อืมโอ้ย สองงวดเขาเต็มเต็มเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
บ่าวเถากับมากับอ่าแม่หมูผ้าโชคกับขวัญฟ้าผ้าโชคเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้เด้อครับผมทั้งสองช่องเด้อครับผมครับ
ค่ะ
เอาครับมีแนวทางดีๆเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมน้ำกันครับ
ครับ ใจ
เอาครับ
มีโชคมีลาภทุกคนอยู่ดีมีแรงทุกคนเนาะ
แคปเอาเด้อครับพี่น้องครับ
ร่ำรวย
คลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนีเด้อครับ ขอ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ถูกหวยรวยเงินสุขคนครับสวัสดีครับ
ร่ำรวยมีความสุขความเจริญด้วยเนาะ
ครับปู
ปีใหม่มี